Baby, I'm jealous.
She ordered all this food.
You guys can't see her, right?
Jealous, jealous, jealous อันนี้เป็นเสียง echo ก็บอกว่าหึงนะ หึงนะ หึงนะ หึงนะคะ
Jelly, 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 jelly on a plate.
I'm jelly, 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 jelly on the plate. ฉันน่ะหึงหึงหึงเด้งดึงเหมือนเจลลี่บนจาน
That chick can't be that chick.
That chick can't be that chick. ยายนั่นจะมาเป็นคนสวยของเธอไม่ได้หรอกค่ะ เธอจะเอายายนั่นเหรอคะหืม
I'm not being spiteful, but he's trash won't be the last.
I'm not being spiteful, but he's trash. ฉันไม่ได้จะกันซีนนะ แต่เขาน่ะขยะผู้ชายคนนั้นน่ะ
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะตาโอ้โห แต่งตัวมาเต็มมาก จะมาแปลเพลงหรือว่าจะมาแบบแสดงละครอะไรนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาแปลเพลงนะคะ I'm Jealous ของ Bebe Rexha กันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าทำไมไอตาถึงแต่งตัวเวอร์เวิร์นย้อนยุคอะไรขนาดนี้นะคะ เราไปดูเพลงกันก่อนเลยค่ะ
Those dumplings. Oh my god.
The diet.
MV เนี่ยนะคะเขาเปิดมาเขาก็ยังไม่ได้ร้องเพลงเนาะก็จะเป็นซีนที่บีบี้เนี่ยนั่งเมาส์มอยอยู่กับแก๊งเพื่อนทานอาหารอยู่ที่ร้านอาหารจีนนะคะเขาก็เมากันแบบหูยเกี๊ยวอันเนี้ยอร่อยมากแบบไม่คุ้มอาหารและอะไรเงี้ยแบบหัวเราะคิกคักคิกคักตามภาษาสาวๆกัน
Of course, mocktails for you guys. Ice is silicone.
And it's like what, like takes forever to like make a fire.
Yeah, you said that. Say that. Gotta take hours. Girl, look at this.
บีบี้เนี่ยก็แบบถ่ายรูปเอ๊ะอะไรเงี้ยกะว่าจะลงในโซเชียลของตัวเอง แล้วก็เข้าไปเห็นนะคะว่าแฟนตัวเองเนี่ยไปกดไลค์รูปผู้หญิงนะคะ สังเกตว่าในจอมือถือเนี่ยจะเป็น account ว่า Paul loves BB ไปกดไลค์ผู้หญิงอื่นแล้วบีบี้ก็แบบเฮ้ยเอาให้เพื่อนดูแบบเธอดูดิมันไปกดไลค์ผู้หญิงอื่น
Hey Google, text my boyfriend, why are you being so shady?
So, that's
บีบี้ก็เลยพูดกับมือถือว่า Google ส่งข้อความไปหาแฟนฉันสิว่าทำไมทำตัวลับๆล่อๆแบบนี้อ่ะ shady แปลว่าทำตัวแบบลับๆล่อๆน่าสงสัยอะไรอย่างนี้นะคะ Hey Google เนี่ยมันเป็นเหมือนแบบเหมือนพวก Siri เหมือนพวกแบบ Alexa อะไรแบบนี้นั่นเองก็แบบว่าสั่งให้ทำนู่นทำนี่สั่งให้ค้นหาอะไรได้ในมือถืออะไรเงี้ยค่ะ
That's a message to your boyfriend saying, "Why are you being so shady? Ready to send it?"
Should I send it?
Baby, no.
Sometimes I'm like so over social media. Like, could we go back in time, like to the 1800s? I bet the girls back then didn't have to deal with any of this.
ให้เพื่อนดูว่าฉันจะส่งข้อความนี้ดีไหมหาแฟนฉันน่ะที่มันไปกดไลค์ผู้หญิงเพื่อนนะคะ ก็คือ Doja Cat นั่นเองที่มา featuring กันในเพลงนี้ Doja Cat ก็แบบ อย่าส่งเลยบีบี้อะไรเงี้ย แล้วชีบีบี้เนี่ยก็แบบฉันนะแบบเบื่อพวกโซเชียลมีเดียเลยอ่ะ มันทำให้ฉันเป็นอย่างเงี้ย ฉันว่านะพวกผู้หญิงยุคสมัยก่อนเนี่ยเขาคงไม่ต้องมามีปัญหาแบบนี้แน่เลย
You'd probably die from dysentery.
What's dysentery?
I think my grandma had it.
แล้ว Doja Cat ก็บอกว่าโอ๊ยถ้าเป็นยุคนั้นนะ เธอก็คงเป็นโรคบิดตายแล้วมั้งคงไม่มีเวลาจะมาเป็นอะไรบ้าบออะไรแบบนี้หรอก
Bebe, you're 31, so you'd probably be dead by now.
Thanks, Charlie.
คนเมื่อกี้นะคะก็คือชาลีซึ่งเขาเป็นยูทูบเบอร์เลยนะคะ มีผู้ติดตามใน YouTube ถึง 8 ล้านคนได้มาร่วมแสดงใน MV นี้ ชาลีก็บอกว่าเธออะอายุ 31 แล้วนะบีบี้ถ้าเป็นยุคนั้นอะเธอก็คงตายไปแล้วมั้งก็หมายถึงว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเขามีลูกมีผัวใช้ชีวิตเร็วมากอะไรเงี้ยค่ะคือ 31 ในยุคนั้นก็คือโตสุดๆแต่คือจริงๆ31 ในยุคนี้ก็คือไม่ได้อะไรเลย
I love you too.
Life expectancy, so.
All right, how about the 60s, like 1960s? That was fun.
Mm-mm, girlfriend, <laughs> you'd be sharing your bed faster than you could get canceled on Twitter.
แล้วบีบี้ก็เลยแบบแล้วถ้าไม่ใช่ยุคสมัยเก่าๆแบบยุควิกตอเรียอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นยุคแบบ 1960 ล่ะ ยุคนั้นก็แบบสนุกดีนะ ไม่ต้องมาวุ่นวายเรื่องโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ย แล้วชีเพื่อนสาวอีกคนนึงนะคะ ก็คือชีนิกิต้าดราเกนนะคะ ซึ่งคนนี้เนี่ยก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ดังเหมือนกันนะคะ มีผู้ติดตามใน YouTube ถึง 3 ล้านคนเลย ชีแบบว่าเป็น trans woman นะคะ แล้วก็มีแบบเป็นเจ้าของแบรนด์เครื่องสำอางตัวเอง ชีก็พูดว่า โอ๊ยบีบี้ถ้าเป็นในยุคนั้นเนี่ย พวกสาวๆน่ะโดนเปิดซิงมีเซ็กกันเร็วมาก เร็วกว่าที่เธอจะโดน cancel on Twitter เสียอีก วัฒนธรรม cancel นะคะ พวกอินฟลูเอนเซอร์ฝรั่งเนี่ย จริงๆ ถ้าเปรียบกับเหมือนเมืองไทยก็เหมือนแบบทัวร์ลง เวลามีดราม่าอะไร คนก็จะเข้าไปด่าว่าแบบ เฮ้ยทำไมเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ยอย่างงี้นะแบนแล้วอะไรเงี้ย แบบไม่สนับสนุนแล้วทำตัวแบบนี้อะไรเงี้ย ก็คือเป็นวัฒนธรรมเดียวกันเวลาที่อินฟลูเอนเซอร์คนไหนหรือว่าดาราคนไหนที่แบบมีพฤติกรรมที่ทำให้แบบแฟนๆ รู้สึกไม่ชอบ เขาจะสื่อให้ถึงว่าวัฒนธรรม cancel ของฝรั่งเนี่ย สมัยนี้มันเกิดขึ้นง่ายและก็เร็วมาก แต่ก็เทียบไม่ได้กับสาวๆ ในยุค 60 หรอก
She has a point.
Okay, I need zero technology. Give me a sexy caveman. Big muscles. Save me.
I'm with you.
Yeah.
Harry.
How about we take it even further?
Don't get me started on the dawn of creation.
บีบี้ก็บอกว่า โอ๊ย ฉันไม่ได้อยากได้พวกเทคโนโลยีอะไรพวกนี้ในยุคนี้สมัยนี้เลย ฉันอยากได้เป็นแบบว่าหนุ่มๆ มนุษย์ยุคถ้ำหล่อๆ ล่ำๆเลยแบบว่าขนดกๆ ก็คือพูดไปเรื่อยชะนีก็แบบเมาส์มอยพูดกันอะไรกันไปเรื่อย เจคนนี้นะคะที่อยู่ในร้านอาหาร เจก็แบบว่ามองว่าตอนแรกเราดู MV เราจะแบบว่าโอ๊ยทำไมต้องทานอาหารจีนใช่ไหมเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเขาจะบอกว่าทำไมถึงเป็นอาหารจีน
Oh, no, we're not done yet. So like maybe after the check, I think, okay. Thank you. Thank you.
เจ้คนนี้นะคะ ซึ่งเหมือนแบบว่าเป็นสาวเสิร์ฟในร้านอาหารก็แบบว่าเอาคุกกี้มาให้ ซึ่งอันนี้ก็เป็น fortune cookie นะคะ หรือว่าคุกกี้เสี่ยงทายที่ ก็คือมันจะเป็นขนมที่มีอยู่ในร้านอาหารจีนที่เขาจะเสิร์ฟหลังจากที่เรากินข้าวเสร็จเหมือนเวลาเราไปร้านอาหารญี่ปุ่นเขาจะเสิร์ฟแตงโมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยื่นมาให้บีบี้แล้วบีบี้ก็แบบอ๋อไม่ยังไม่รับค่ะของหวานยังไม่รับเดี๋ยวเอาไว้หลังเช็คบิลนะคะ คุณเจก็แบบเอาเถอะเอาเถอะบีบี้ก็เลยอะไรของชีวะแต่บีบี้ก็รับมาขอบคุณนะคะ
Baby!
I mean, is she gonna Venmo me? Because
Baby, I'm jealous.
พอบีบี้แกะคุกกี้ปุ๊บแล้วก็ฟุบหายไปเลย วาร์ปหายไปเลยเพื่อนก็แบบเฮ้ยงงไปไหน Doja Cat ก็เลยบีบี้อีบีบี้มึงไปไหนนิกิตะก็แบบ อีบีบี้มันจะ Venmo กูทีหลังใช่ไหม Venmo ก็คือเป็นแอปที่เอาไว้แชร์ค่าใช้จ่ายสมมติว่าเราไปกินข้าวกับเพื่อนอะไรเงี้ยเราก็ส่งเงินผ่าน Venmo ว่าอ่ะมึงออกไปก่อนนะ1,000คนละ300 300แล้วเพื่อนก็ Venmo แปลเป็นแบบไทยๆบ้านเราก็จะแบบอีบีบี้มันจะโอนคืนกูใช่ปะอยู่ๆมันก็หายไปเลยมันจะโอนคืนกูใช่ปะคือไม่ได้ห่วงเลยเพื่อนหายไปไหนแต่ห่วงว่าอีดอกมันมาชักดาบกูได้ยังไงเดี๋ยวมันจะคืนใช่ปะอะไรอย่างงี้ นี่ก็เป็นเรื่องราวว่าทำไมจะต้องเป็นร้านอาหารจีน เพราะว่าร้านอาหารจีนเนี่ยจะมี Fortune Cookie สิ่งนี้ก็คือคุ้นมาก ใครเคยดูหนังเรื่อง Freaky Friday นะคะ ที่เล่นโดย Lindsay Lohan นานมากที่เป็นเรื่องราวของลูกที่แบบกากัน แล้วก็คุณแม่ที่แบบเบื่อหน่ายโลกมาก แล้วก็ไปได้ Fortune Cookie หรือว่าไปกินคุกกี้อะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วก็สลับร่างกันเรื่องนั้นก็คือดังมากเป็นเหมือนหนัง rom-com ที่ดังของยุคนั้นมากๆ เป็นแบบว่าแจ้งเกิดของ Lindsay Lohan มากๆ ขนาดว่ายังไม่เข้าเพลงก็คือมาเป็นเรื่องเป็นราวเป็นตุเป็นตะเลยเนาะ
Baby, I'm jealous.
She ordered all this food.
You guys can't see her, right?
Went from beautiful to ugly, 'cause insecurity told me you don't love me.
ใน MV เนี่ยก็จะย้อนไปที่ลอนดอนช่วงปี 60 นะคะ เป็นช่วงที่บีบี้พูดกับเพื่อนว่าแบบเออแล้วอย่างแบบช่วงปี 60 ก็น่าจะดีนะ ก็คือย้อนไปเหมือนในบทสนทนาที่เขาพูดกับเพื่อนนั่นเองนะคะ เนื้อเพลงท่อนแรกก็ Baby I'm jealous ที่รักฉันหึงนะคะ jealous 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 อันนี้เป็นเสียง echo ก็บอกว่าหึงนะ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 คะ Went from beautiful to ugly จากสวยๆอยู่ดีๆ ก็โดนตีตราว่าขี้เหร่ 'cause insecurity told me you don't love me เพราะว่าความไม่มั่นใจในตัวฉันเนี่ย มันบอกว่าเธออะไม่รักฉัน คือเขาไม่ได้หมายความว่าจากคนสวยไปเป็นคนขี้เหร่แต่หมายถึงว่า insecurity ในใจเราหรือว่าความแบบกังวลใจความไม่มั่นใจ นั่นแหละเป็นตัวที่ทำให้เราเป็นคนไม่สวย จากสวยๆอยู่ดี แล้วแบบว่าอุ้ยกังวลนั่นนู่นนี่ก็กลายเป็นไม่สวยไปซะงั้น
All it takes is a girl above me on your timeline to make me nothing. This
All it takes is a girl above me on your timeline to make me nothing. แค่ไปเห็นรูปผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่เหนือรูปของฉันในหน้าฟีดของเธออะก็ทำให้ฉันจืดไปเลย
This is me, a woman Dichotomy.
This is me ฉันก็เป็นอย่างนี้ A woman in dichotomy ผู้หญิงสองขั้วสองอารมณ์ หมายถึงว่าเดี๋ยวก็รักเธอ เดี๋ยวก็หึงเธออะไรนั่นเองค่ะ
I love me until I don't.
I love me ฉันรักตัวเองนะ until I don't จนกระทั่งฉันเลิกรักนั่นแหละ
Baby, I'm jealous of the pictures that you like.
Baby, I'm jealous ที่รักฉันหึงนะ of the pictures that you like เวลาที่เธอกดไลค์รูปพวกนั้นน่ะ
Baby, I'm jealous of the girls with lighter eyes.
Baby, I'm jealous ที่รักฉันอิจฉานะ of the girls with the lighter eyes เวลาเห็นสาวๆ ตาสีอ่อนๆน่ะ บางคนเนี่ยเขาจะบอกว่าคนที่ตาสีอ่อนๆ ตาสีฟ้า ตาสีเทาสีเขียวอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบว่าจะสวย แต่เหมือนแบบเวลาคนพูดแบบสาวผมบลอนด์ก็จะดูแบบดูมีเสน่ห์อะไรประมาณนั้น
Baby, I'm jealous, and I know that it ain't right, but
Baby, I'm jealous ที่รักฉันหึงนะ and I know that it ain't right และฉันก็รู้ว่ามันไม่ถูกต้องหรอก
I'm jealous, jealous, jealous.
But I'm jealous, jealous แต่ฉันก็หึงอ่ะ หึงอ่ะ The jealous kind ฉันมันเป็นพวกขี้หึง
Jelly, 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 jelly on a plate.
I'm jelly, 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 jelly on the plate ฉันน่ะหึงหึงหึงเด้งดึงเหมือนเจลลี่บนจานคำว่า jelly นะคะ ไม่ได้หมายความว่าเป็นแบบเจลลี่จริงๆ เป็นสแลงย่อสั้นๆจาก jealous นั่นเอง เป็นคำเหมือนแบบเวลาพูดเล่นแบบว่า Are you jelly แบบว่าหึงแบบสุดๆเลยออกหน้าออกตาวางอยู่บนจานแบบเด้งดึงแบบออกหน้าออกตาเลย
Sunny side up, I got egg on my face. Waist trainer for a tinier waist.
Sunny side up, I got egg on my face อับอายชะมัดจนหน้าแดงเป็นไข่ดาว Sunny side up เนี่ยก็คือไข่ดาวที่ไม่กลับด้านนะคะ ก็คือด้านที่เวลาเราตอกไข่มาฟูไข่แดงก็จะอยู่ด้านบนใช่ไหมนั่นแหละเขาเรียกว่า sunny side up แต่ว่าถ้าเราทอดไข่ดาวแล้วก็กลับด้านฟึบเขาจะเรียกว่า sunny side down เวลาเราไปสั่งอาหารที่ร้านอาหารฝรั่งว่า one sunny side up please แสลงคำว่า egg on my face เนี่ยแปลว่าอับอายอย่างแรง คือแบบว่าทำเรื่องน่าอับอายแบบอายมากการที่ฉันไปหึงเธอมากขนาดนี้แบบฉันอายมากเขาก็เลยเอามาเล่นคำกับ egg แล้วก็ sunny side up นะคะไอตาก็เลยแปลเป็นภาษาไทยให้มันแบบเข้าๆกันแบบประมาณว่าอายชะมัดเลยอะหน้าฉันแดงเป็นไข่ดาวเลยอะ waist trainer for a tinier waist ก็คือใส่คอเซ็ตรัดๆให้เอวเล็กลง ไอตัว waist trainer เนี่ยนะคะ จริงๆ ไม่ได้หมายถึงคอเซ็ตที่เขาใส่กับชุดอะไรแบบนี้ แต่จะเป็นตัวที่รัดหน้าท้องที่เขาใส่เวลาเขาออกกำลังกายจะเป็นแบบสีดำๆอันนั้นนะเขาจะเรียก waist trainer แต่ว่าถ้าเป็นคอเซ็ตที่เอาไว้ใส่กับชุดอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่า corset นั่นเอง ฟังก์ชันเนี่ยมันก็จะคล้ายกันก็คือทำให้เอวดูเล็กลง แต่ว่าไอตาเนี่ยแปลเป็นไทยใช้คำว่าคอเซ็ตเพราะว่าคนไทยเนี่ยจะคุ้นกับคำว่าคอเซ็ตมากกว่าค่ะ
But I can't help it if I like the way food tastes. Hey, hey.
But I can't help it if I like the way food tastes แต่ก็ช่วยไม่ได้หรอกเพราะฉันอะชอบกินนี่นาฉันน่ะชอบรสชาติของอาหารนะเนาะคือแม้ว่าจะพยายามใส่คอเซ็ตให้เอวเล็กๆ แต่บางทีก็ช่วยไม่ได้มากเพราะฉันชอบกินน่ะเนาะ
This is me, a woman in dichotomy.
I love me until I don't. My apologies for looking on your history.
My apologies ฉันขอโทษนะ for looking on your history ที่ไปขุดคุยอดีตของเธอ หรือว่าไปเช็ค history บนมือถือเธอว่าเธอ search หาใครดูของใครบ้างอันนี้ก็ขอโทษทีฉันไม่น่าไปพูดเรื่องอดีต ไม่น่าไปขุดคุยอะไรแบบนั้นเลย
I'm trying to let it go. Baby, I'm jealous.
I'm trying to let it go ฉันก็พยายามที่จะปล่อยวางอยู่ แล้วก็เข้าท่อนฮุกนะคะ Baby I'm jealous ที่รักฉันหึงนะ
Of the pictures that you like. Baby, I'm jealous of the girls with lighter eyes. Baby, I'm jealous. And I know that it ain't right, but I'm jealous, jealous, the jealous kind.
That chick can't be that chick, baby, I'm a bad bitch.
ตรงนี้ก็จะเป็นท่อนแรปของ Doja Cat นะคะ That chick can't be that chick ยายนั่นจะมาเป็นคนสวยของเธอไม่ได้หรอกค่ะ เธอจะเอายายนั่นหรอคะหืม Baby I'm a bad bitch ที่รักฉันน่ะมันยายตัวแสบ
Fiending, I'll probably get a catfish. Keep 'em dreaming to pull up on a nap shit.
If he feeling he probably get a catfish ถ้าเขาหื่นขนาดเนี้ยก็คงต้องเจอพวกตัวปลอมไม่ตรงปกบ้างแหละคำว่า catfish นะคะ ก็คือพวกที่ใช้รูปคนอื่นในการแชทเอารูปคนอื่นที่หน้าตาดูดี หรือว่าแบบปลอมตัวเป็นคนอื่นนั่นเองเขาบอกว่าถ้าอีแต่ผู้ชายมันหื่นไม่เลิกแบบว่าทักผู้หญิงไปเรื่อยน่ะเดี๋ยวอีกหน่อยก็เจอพวกไม่ตรงปกหรอกเดี๋ยวก็โดนหลอกหรอกอะไรอย่างนี้ Keep him dreaming to pull up on a Snapchat ทำให้เขาเพ้อฝันไปก่อนละกันแล้วเดี๋ยวปลุกให้ตื่นมาเจอความจริงซะ
I don't even be asking them who that chick, yeah, huh, who that chick, nah.
I don't even asking him who that chick ฉันไม่แม้แต่จะต้องถามเขาเลยว่ายายนั่นน่ะเป็นใครด้วยซ้ำอ่าฮะ who that chick นะถามว่ายายนั่นเป็นใครน่ะเหรอน่าฉันไม่ทำหรอก
That's pitiful, that's so average. Why? Some women want men and some girls want wise. Tell lies.
That's pitiful, that's so average, why? น่าสมเพชจริงๆ เกร่อสุดๆเลยคือการเข้าไปจี้ถามผู้ชายว่า เฮ้ย ใครอะคุยกับใครจะบอกว่าฉันไม่ทำแบบนั้นหรอกจ้ะฉันนั้นเลิศกว่านั้น ฉันไม่แม้แต่จะเข้าไปถามเลย อันนั้นก็คือเบสุดๆ ฉันไม่งอด้วยอะไรอย่างงี้ Some women want men and some girls want wife ผู้หญิงบางคนเขาก็อยากมีผู้ชายในครอบครองหมายถึงแบบอยากมีผัว แต่ผู้หญิงบางคนน่ะก็อยากมีเมียนะจ๊ะรู้ไหมเออเขาจะบอกว่าคือแบบยุคนี้สมัยนี้แล้วอ่ะผู้หญิงอ่ะก็ไม่ได้ต้องคู่กับผู้ชายเสมอนะ คนเพศเดียวกันเขาก็รักกันมีเยอะแยะมากไป
Till they bugging and they pants on fire. I stole your man.
Tell lies until they're bugging and their pants on fire. โกหกใส่จนเขาจับไตได้ตลบตะแลงไฟลุกไหม้กางเกงเข้าไป สแลง pants on fire นะคะแปลว่าโกหกตลบตะแลงเป็นไฟโกหกเป็นไฟเลยนะมึงเป็นคนขี้โกหกมากๆหรือโกหกเรื่องใหญ่ๆอะไรเงี้ยก็จะใช้สำนวนนี้ได้นะคะแล้วก็ bugging เนี่ยเป็นสแลงแปลว่าแบบกวนใจก็คือมาจากแมลงนั่นแหละที่แบบแมลงบางทีมันชอบมาบินตอมๆแล้วว่าโอ๊ยมันน่ากวนใจน่ารำคาญเหลือเกินเนี่ยก็ใช้คำว่า bugging ได้ว่า why are you keep bugging me แล้วมึงจะมาอะไรกับกูนักหนาอะไรอย่างงี้นั่นเองค่ะ I stole your man ฉันแย่งผู้หญิงของหล่อนมาแล้วอย่า
He got freedom to chase what he likes. I know you're mad.
He got freedom to chase what he likes เขาเป็นอิสระแล้วเพื่อที่จะได้ไล่ตามสิ่งที่เขาชอบไงล่ะ I know you mad ฉันรู้ว่าหล่อนน่ะโกรธ
But he ain't even worth none of your time. It's such a drag.
But he ain't even worth none of your time แต่เขานั้นไม่มีค่าพอให้เธอมาเสียเวลาด้วยหรอกจ้ะ It's such a drag โคตรจะน่าเหนื่อยหน่ายเลย Such a drag แปลว่าแบบน่าเบื่ออีแต่ผู้ชายคนนี้ไม่เลิศอย่าไปเสียเวลาเลย
I'm not being spiteful, but he's trash won't be the last to let you know, but he gon' show you.
Baby, I'm jealous.
I'm not being spiteful, but he's trash. ฉันไม่ได้จะกันซีนนะ แต่เขานะขยะผู้ชายคนนั้นน่ะ Won't be the last นี่จะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายหรอกนะ To let you know, but he gon' show you. ฉันบอกไว้ก่อนเลย แต่เดี๋ยวเขาก็ไลน์ออกให้เธอเห็นอยู่ดี คือเหมือนเพื่อนสาวอะมาบอกว่า โอ๊ยแกผู้ชายคนนั้นมันไม่เลิศ แกจะไปเสียเวลาทำไม มันสันดานแบบนี้เดี๋ยวมันก็ไลน์ออกอะไรเหมือนเตือนเพื่อนแบบอย่าแบบปรามเพื่อนไว้อะไรอย่างนี้
Baby, I'm jealous of the girls with lighter eyes. Baby, I'm jealous.
I'm jealous.
And I know that it ain't right.
You like them?
I'm jealous, jealous, the jealous kind.
Uh-huh. Yeah, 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 yeah.
ท่อนนี้นะคะก็จะเป็นท่อนคอรัสเบาๆ เขาก็จะร้องว่า I'm jealous of her ฉันอิจฉาหล่อนจัง Need your number อยากได้เบอร์ของเธอจัง ตรงนี้เนี่ยจะเริ่มเผยมาแล้วว่าจริงๆเนี่ยเพลงนี้เนี่ยเนื้อหา insight จริงๆเนี่ยเขาไม่ได้แค่พูดถึงว่าไปเห็นแฟนของตัวเองไปเมนคนอื่นไปแล้วก็ไปหึง แต่คำว่า jealous ในภาษาอังกฤษนะคะนอกจากจะแปลว่าหึงหวงได้แล้วก็แปลว่าอิจฉาอีกด้วย ซึ่งเนื้อเพลงของเพลงนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยเขาแต่งเพื่อที่จะบอกว่าในโลกโซเชียลมีเดียตอนนี้มีแต่คนสวยๆ มีแต่คนเก่งๆ แล้วมันทำให้เราเนี่ยรู้สึกไม่มั่นใจ ทำให้เราเนี่ยรู้สึกแบบ insecure ในตัวมากจากที่เป็นคนสวยๆ ก็กลายเป็นบอกว่าขี้อิจฉาริษยา เห็นคนนู้นสวยกว่า คนนี้ได้ยอดไลค์เยอะกว่า คนนู้นแบบยอดวิวเยอะกว่า แล้วก็กลายเป็นคนแบบขี้เหร่ คือเหมือนว่าจิตใจขี้เหร่ไปเลย เพราะว่ามัวแต่คิดเรื่องแบบนี้นั่นเองค่ะ แล้วเขาเนี่ยก็เอามาปรับเนื้อเพลงให้ดูแบบว่าเข้ากับเรื่องรักๆใคร่ๆมากขึ้นให้เข้าถึงคนมากขึ้นนั่นเองค่ะ
Yeah.
Baby, I'm
She doesn't love you หล่อนไม่ได้รักเธอ Boy let me show you พ่อหนุ่มน้อยเดี๋ยวฉันจะแสดงให้ดูนะ คือแบบเดี๋ยวจะทำให้เห็นว่ายายผู้หญิงคนนั้นเนี่ยก็ไม่ได้รักเธอหรอกอะไรอย่างเงี้ย
Jealous. Baby, I'm jealous.
แล้วบีบี้เนี่ยก็กลับมาที่โต๊ะอาหารนะคะ เพื่อนก็แบบโอ๊ยอีบีบี้มันกลับมาแล้ว แล้วก็ขำแบบเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ก็อาจจะแบบว่าดีใจจัง มันจะได้ไม่ต้อง Venmo หากู มันจะได้จ่ายได้เลย มันไม่ได้ชักดาบ แต่ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งที่นั่งอยู่บนโต๊ะอาหารนะคะ ไอตาก็ไม่ชัวร์ว่าคนนั้นเป็นใคร เพราะไอตาไม่รู้จักเนาะ ไอตาก็แนะนำคนที่ไอตารู้จัก แต่ถ้าใครรู้เนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้านล่างนะคะ แล้วพอบีบี้เขากลับมาที่โต๊ะเขาก็แอบมองไปหาป้าที่เอาfortune cookie มาให้แบบ thanks นะใจนะที่เธอทำให้แบบฉันเป็นตาสว่าง ไม่ว่าจะอยู่ยุคไหนสมัยไหนไม่ว่าจะเป็นยุควิกตอเรียนแบบนี้เป็นบทที่ฉันแต่งตัวเล่นใหญ่ขนาดนี้ หรือว่าจะเป็นยุค 60 หรือว่าจะย้อนไปในสมัยยุคแบบมนุษย์หินน่ะ คือความอิจฉาของคนมันมีอยู่ทุกยุคทุกสมัยนั่นเอง ไม่ว่าจะอยู่ในยุคไหนอะถ้าเราจะเป็นคนขี้อิจฉา หรือว่าถ้าเราเป็นคนแบบว่าเอาตัวเองไปเปรียบกับคนอื่นเนี้ยจิตใจเราก็ไม่สงบสุขสักทีนะคะ ก็ทำให้เขารู้ว่าไม่เกี่ยวกับยุคหรอกจริงๆ ก็คือเราเนี่ยแหละที่จะต้องแบบปรับความคิดนั่นเอง ก่อนไปนะคะชุดของดิฉันเนี่ยเช่ามาก็1,000แล้ว รบกวนจริงๆ อยากให้ทุกคนช่วยกดไลค์วิดีโอนี้ให้ตาหน่อยนะคะ แล้วก็กด subscribe กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการติดตามวิดีโอใหม่ๆนะจ๊ะเพื่อมีแปลเพลงอะไรเก๋ๆมีความหมายเด็ดๆไอตาก็จะจัดมาให้ดูกันสำหรับวันนี้ไปแล้วก่อนไปนะคะ #BeYourBest ไม่ต้องอยากดีอยากสวยอยากเด่นเหมือนใครหรอกเข้ากับเพลงนี้เลย แค่เป็นตัวเองให้ดีที่สุดก็พอแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come closer. If you haven't picked it up, it's over. You wanted her, so just give me what I deserve.